นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยนะครับ พร้อมด้วยโค้ชและก็เจ้าหน้าที่ออกเดินทางไปที่บราซิลนะครับนครริโอเดจาเนโรโดยสายการบินเอมิเรตส์นะครับ
ครับ
เมื่อคืนนี้นะครับเพื่อไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับ 2016 โอลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งที่ 31 นะครับนี่นะฮะซึ่งโปรแกรมการแข่งขันแบดมินตันก็จะเริ่มแข่งวันที่ 11 ถึง 20 สิงหาคม แต่นี่เดินไปก่อนเลยเดินทางไปก่อนเลยนะฮะ
อืม
นี่นะฮะ สำหรับนักกีฬาแบดมินตันไทยครั้งนี้นะครับที่ผ่านเข้าไปเล่นในโอลิมปิก 2016 นะครับมีอยู่ 4 ประเภททั้งหมด 7 คนนะฮะก็ประกอบไปด้วยหญิงเดี่ยวนะครับน้องเมรัชนกอินทนนท์มืออันดับ
ครับ
4 ของโลกนะครับ พิชพรทิพย์บุรณะประเสริฐสุขมืออันดับ 16 ของโลกนะฮะ
อืม
หญิงเดี่ยวนี่มี 2 คนนะครับชายเดี่ยวนะครับแมนบุญศักดิ์พลสนะมืออันดับ 30 ของโลกหญิงคู่ปอป้อนะครับ ทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย คู่กับเอิร์ธพุทิตา สุภจิรกุลนะครับคู่มืออันดับ 17 ของโลกและคู่ผสมนะครับอาร์ตบดินทร์อิสระคู่กับเอ็มสาวิตรี อมิตรพ่ายนะครับ คู่มืออันดับ 15 ของโลกนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นการคว้าโควต้า มามากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการแบดมินตันของไทยนะครับ
อืม
นี่นะฮะ
เดินทางเมื่อคืนตอนนี้ก็ยังอยู่บนเครื่องบิน
โอ้โหมันเท่าไหร่นะ
อีกนะอีกนานเลยอะ
30 ชั่วโมงได้ไหม
30
34 30 ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
30กว่าชั่วโมง พูดง่ายคือพรุ่งนี้เช้าเราอ่านข่าวอาจจะยังไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับเพราะไปต่อสองทีเปลี่ยนเครื่อง
เออใช่มิน่าเนี่ยเขาถึงเดินทางไปก่อนตั้งนานใช่ไหม
ใช่เพราะมันจะต้องมีอ่อนเพลียแน่นอน
คือไปถึงต้องพักเลยล่ะ
ต้องไปซ้อม
ใช่
เพราะว่าก็ความจริงโอลิมปิกที่ริโอเดจาเนโรนั้นเริ่มวันศุกร์นี้แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
5 สิงหาคมนะครับ
อืม
อืม
นี่วันนี้วันที่ 1 แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ 5 สิงหาคมนี้ 5 ถึง 21 สิงหาคมนะครับโอลิมปิกเขาเรียกโอลิมปิกฤดูร้อนนะครับครั้งที่
อืม
31 เริ่มต้นขึ้น จำนวนประเทศที่เข้าร่วมทั้งหมดนั้นประมาณ 206 ประเทศนะครับ นักกีฬาเนี่ยตอนนี้ที่ยืนยันแล้วก็ เกือบ 1,300 คนนะฮะ
อืม
1,300 คน
โอ้โห
ชิงชัยกันในกีฬาหลากหลายประเภทนะครับ และนี่ก็เป็นสุดยอดความหวังอันดับต้นๆของเมืองไทย
อืม
นี่ในระยะหลังเนี่ยเราได้กีฬาจากประเภทอื่นได้
สองเมตร
มีความหวังมากกว่ามวย เมื่อก่อนเนี่ยเราจะหวังจากมวยแต่
ครับ ใช่
อืม
ตอนหลังนั้นโอ้โหคู่ต่อสู้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ
ใช่ฮะ
อืม
นี่ฮะ
นักกีฬาหลายคนที่พี่กนกบอกเนี่ยวันศุกร์นี้นะครับบางคนต้องไปเดินในสนามเปิดนะครับเขาก็มีสกู๊ปว่า